สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัด map ที่ชื่อว่า Car Crusher 2 นะซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะซึ่ง EP นี้เราก็จะมาซื้อ Game Pass กันนะโอเคเดี๋ยว Game Pass แรกที่เราจะซื้อก็คือ Crowbar นะ35 Robux ไปซื้อเลยโอเคเรียบร้อยซื้อแล้ว ต่อไปก็จะซื้อไอ้นี่ละกันไอ้ Energy Core น่ะก็คือเป็นกดระเบิดนะป่าจะได้เป็นระเบิดใส่คนอื่นเป็นไงตอนนี้ Robux ผมก็เหลือเท่านี้น้อยมากเลยโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใน map แล้วนะซึ่งตอนนี้เราก็มีไอ้นี่แล้วมันคือ crowbar นั่นเองไปเดี๋ยวอย่างแรกเราจะเปิด PVP กันก่อนแล้วก็เนี่ยเราได้ปลดล็อกไอ้ยศด้วยคือ Core Access แล้วก็นี่ Core Access เราจะตั้งเป็น Core Access เลยนะนี่มาเดี๋ยวเรามาดูซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ปลดล็อกรถแล้วนะเป็นรถคันนี้นี่มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก่อนที่เราจะกดระเบิดเดี๋ยวเราไปดูห้องระเบิดกันดีกว่าก่อนที่จะกดระเบิดไปมาดูห้องก่อนดีกว่าเพราะผมยังไม่รู้เลยว่าห้องผมเคยเห็นอยู่แหละแต่ว่าผมไม่รู้มันใช้ยังไงแต่ผมเคยเห็นแล้วอาจจะใช้เป็นอยู่มั้งและนี่คือหน้าตาเห็นไหมไม่มีที่กั้นแล้วว่าแบบต้องการนี่แล้วก็เข้าไปในห้องนี้ได้แล้วนี่ Energy Storing นี่ผมไม่แน่ใจคืออะไรแล้วดูสิโอ้โหมันหรูมากไปนี่คือหน้าตารถของเราซึ่งเราจะมานี่กันต่อแล้วนี่คือรถที่เราได้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเครื่องตรงนี้กันชึบโอเคลงไปเลยเย่ปิ้วโดนโอ้โหโอ้ยได้รถคันใหม่ด้วยยังไม่ทันได้รีวิวรถเลยและรถคันต่อไปก็คือคันนี้ไม่ใช่คันนี้คันนี้นี่มันคือรถตำรวจนั่นเองเราสามารถไปไล่จับคนได้เนี่ยเปิดวีวอได้ด้วยวีวอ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 วีทีนี้ถ้ามีใครมาชนผมผมก็จะขับรถตำรวจไล่ไปแล้วผมก็จะใช้ไอ้นี่นั่นเองนั่นคือ crowbar เราจะไปแต่เอา crowbar แหละไปตีใส่รถคนอื่นบอกเลยเป็นอะไรที่ epic มากๆมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับนะโอเคเราจะเอามาเผาโอ้โหนี่คือหน้าตารถของเราเอาลงไปเลยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยมีคนโดนยิงและนี่คือรถของเราลงไปแล้วมานี่คือรถคันที่เราได้ก็คือคันแดงอุ้ยมาวิเร็วอยู่มั้งเร็วอยู่เร็วอยู่โอเคเอาคันนี้นั่นแหละเราจะกดระเบิดมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับนะอุ๊ยเราจะกดระเบิดไหนดูแชทสิมา เราจะเริ่มมาการกดระเบิดกันเลย และ นี่ผมไม่รู้ปุ่มนี้คืออะไรแต่ลองกดดูก่อน และ กด อะไรอะ an event อ๋อเราต้องรออีเวนต์ให้จบก่อน โอเค อีเวนต์อีก1 นาที ถ้าอีเวนต์มันเหมือนยังจะกดไม่ได้ แล้วถ้าอีเวนต์จบ เราก็สามารถระเบิดเมืองนี้เกาะนี้ได้แบบโอ้โห บอกเลยมันจะเป็นอะไรที่แบบมันมากๆ นี่คือ game pass ในฝันที่ผมอยากได้นานแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเอา crowbar ไปไล่ฟาดคุณอย่างเงี้ย นี่ และตอนนี้อีเวนต์ก็เหลืออีก1 นาที งั้นเราไปหาอะไรทำรอเดี๋ยวมา เพราะว่าตอนนี้เราเข้าห้องนั้นได้แล้ว ซึ่งมันเสียตั้ง 300กว่า Robux เพราะฉะนั้นมันเป็น game pass ที่เสีย Robux เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตูมอุ๊ยได้คันใหม่ด้วย เฮ้ยลองดูซิคันใหม่มันเร็วไหมถ้ามันเร็วผมจะเอาคันนี้แหละหนีระเบิดผมนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่โอเคโอเคโอเคมา นี่โอเคมาแล้วก็ลงไปเลยชึบมีเสียงน้องหน่อยนะครับนะ มา เรามาดูกันว่า ห้องนี้โอ้โห อีก15 วิเราจะสามารถกดระเบิดไอ้นี่ได้แล้วโอเค เร็วๆรีบหมดเดี๋ยวเต้นรอ ตุ้ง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 4 3 2 1เราอีเวนต์เลยเราไม่ร่วมหรอกโอเค รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้น้องผมก็อาจจะแอบเข้ามาไปกดระเบิดกันเลยตู้อะ not enough energy เกิดอะไรขึ้นฮะเดี๋ยวนะ energy อ๋อต้องรออีก19 นาทีมันถึงจะกดได้โอเค มา ก็อีก19 นาทีเราก็อาจจะยังไม่ได้เจอ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ระหว่างนี้เราก็จะเล่นรอเดี๋ยวรีวิวรถรอเลยดีกว่านี่ตู้มตกลงไป เอือรถพัง โอโคบาเนี่ยแหละไล่ฟาดคนหนึ่งฟาดได้ไหมฟาดได้ไหมไม่ได้ reset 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 โอเค เราจะฟาร์มเงินรอไหนตอนนี้เปิด PVP เป็น Extreme แล้วไหนดูซิว่าจะมีใครอยากให้เราเอา crowbar ไปยิงใส่บ้างนี่นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้รอ cooldown save ก่อนได้ โอเคงั้นไม่เอาดีกว่ารอคันที่แบบอยู่ดีๆก็มาชนผมอย่างเงี้ยไปบอกว่าเอ้ย game pass crowbar นี้มันจะคุ้มเราลงไปตรงนี้มันดีกว่าเพราะว่าโอ้โหผมชอบลงมาตรงนี้ไปลงไปเลยชึบตูมเอือเอือโอโอเอือไป ในแชทมันก็จะบอกอีเวนต์อะไรนั่นแหละ มา เดี๋ยว โอ้ชน มาเดี๋ยวเรามารีวิวโล3กันดีกว่า โล3จะอยู่ตรงนี้ โอ้ดีดีรีบรีบรีบมา The Dead นี่เราจะมาจะรีวิวอันนี้แรกก็คือ อันนี้แหละ ไอ้ที่ลงไปแล้วมี spinner แล้วก็ตู้มโดนพัด แล้วข้างหน้าอีก โอ้โห อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โหแล้วได้รถคันใหม่แล้วด้วย และนี่ก็คือรถคันใหม่ของเรา ก็คือคันแดง มา โอ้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  teleport ไปหารถของเรา และที่ต่อไปที่เราจะรีวิว ก็คือ ไออันต่อไปนั่นแหละ โล3มันมีที่หนึ่งที่ฟาร์มดีนะบอกเลย มีสองที่สำหรับผมที่ผมชอบฟาร์ม และอันนี้ก็คือ รถไฟ ลงไปเลย ชึบ โอเค และรถเราก็ลงไปเรียบร้อย นี่ flip กลับมาแล้วก็ปุ๊บ นะ เฮ้ย ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถนี่อุ๊ยในรถไม่เห็นมีอะไรเลย ข้างหลังมีอะไร เออโดนรถไฟชน มา และนี่คือรถคันใหม่ของเรา ไป อุ้ยตอนนี้เรามีเงิน100,000แล้ว2 EP เองนะเนี่ย2 EP ก็มีเงิน100,000ละไป และนี่คือที่ที่ผมค่อนข้าง นี่คือที่ที่ผมชอบฟาร์มเลย นี่ก็คือเครื่องเสียงที่แบบเสียงเพลงนี่ดังมากจนแบบทำลายรถคันหนึ่งได้เลย มา นี่ ตูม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 เรียบร้อยครับ นี่ เละ โอ้โห เห็นไหม บอกแล้วมันโหดแค่ไหน โหดจนแบบกระเด็นมาตก map ไปเลย เนี่ยตก map ไปแล้ว เนี่ยแหละ บอกแล้วมันโหดแค่ไหน ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวอันต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งอันต่อไปต่อจากเครื่องเสียงก็เป็นอะไรผมก็ลืมแล้ว เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาโล3บ่อยสักเท่าไหร่ ตอนต่อไปก็คือ spinner อ๋อ spinner เออเอาโดน spinner หมุน ทับ เออโดนบดขยี้ เรียบร้อย ไหน ดูมุมมองรถสิ ตูมโดนเผาไปละ เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้รถคันใหม่ละ อ่ะ ไม่ได้คันใหม่ที เดี๋ยว reset เลย มา เดี๋ยวเราไปรีวิวอันต่อไปกันเลยดีกว่า นะ ซึ่งอันต่อไปน่าจะเป็น ไม่รู้อะspinner hammer อ๋อ เฮ้ย นี่ผมก็ชอบฟาร์มนะจริงๆอะไม่ได้มาบ่อยละ อุ้ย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 เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้โหเห็นไหม รอบเดียวได้คันใหม่เลยเป็นไง โหดแค่ไหน อันนี้ฟาร์มดีนะ บอกเลย ใครอยากฟาร์มแนะนำให้ฟาร์มนี้ แต่ต้องปลดล็อกรู3ก่อน ปึ๊บ มา และนี่ก็คือรถคันใหม่ที่สวยงามของเรา และเรามารีวิวอันต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งมันก็คือภูเขาไฟ ตู้ม ผมเคยเล่นให้ดูแหละ อันนี้ผมก็ชอบฟาร์ม นี่ โดนลาวาเผาเรียบร้อย อุ้ยได้คันใหม่ด้วย เหมือนเป็นโอ้ยตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเล่นคันนี้ใส่เพิ่งมาใหม่ เป็นรถนักข่าว เราจะไปสัมภาษณ์ข่าว สัมภาษณ์ข่าวครับ สัมภาษณ์ข่าว มีใครอยากจะให้ผู้ประกาศข่าวมาประกาศอะไรบ้าง นี่ ไม่อยากให้ประกาศข่าว โอ้โห คันนี้ใช่ไหม ทำลายรถเขา ทำลาย เอื้อตาย โอ้โห โดนเอาคืนเลย โดนเขาเอาคืนเลย ไม่น่าไปทำเลย มา นี่คือรถ อุ้ย คันนี้ผมชอบ เฮ้ย คันนี้ผมชอบนะ มันดูสวยดี โดนไอ้เบคอนเอาคืนเลย <laughs> ไม่น่าเลย โอเค และที่ต่อไปก็น่าจะเป็นตรงนี้ ชึบ และนี่ก็คือ ที่ที่จะปล่อยหินลงมาทับรถของเรา เฮ้ย เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นว่ามัน เหมือนมีรู โอ้โห เห็นใต้แมปด้วย เพิ่งเห็น เนี่ยมันจะมีรูเล็กๆ เนี่ย ที่มันเห็นใต้แมปนี่ไง โอเค เราไประเบิด เราจะ ไม่ใช่ระเบิด <laughs> ไม่ใช่ระเบิดสิ เราจะ ตุ้ม ตกลงมาเลย ตุ้ม เรียบร้อย เละ โอเค มา อันต่อไป อุ้ย เราจะได้ ใกล้จะได้รถคันใหม่แล้ว เอา ขับชนตัวเองอีก อีก 30 วิจะมีอีเวนต์ใหม่มา เราจะลองร่วมอีเวนต์ดู อ่ะ ต่อไป นี่ อันนี้ มา ชึบ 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 นี่ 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 โอเค เรียบร้อย รถเราโดนบดแล้ว บดขยี้ แล้วเราก็ได้รถคันใหม่แล้ว โอ้โห ดูสิสภาพรถเหลือแค่นี้ รถเราเป็นอย่างนี้แล้ว โอ้โห ไม่เป็นรถเลย ไป เดี๋ยวเราไปเอารถคันใหม่กันเลยดีกว่า รถคันใหม่จะเป็นคันนี้ คันสีแดง แดงแปรดเลยนะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวอันต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งอันต่อไปก็จะเป็น อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูสิ ผมก็เล่นนานไม่ใช่ผมจะจำได้ โอ้ จะเป็น spinner เป็นแบบใบมีด นี่ โอ้ รถเราโดนบดขยี้ ขยี้บด เรียบร้อย ได้คันใหม่ด้วย คันนี้สวย รถกระบะ สวย นี่ คันไหนชอบก็จะเก็บไว้ คันไหนไม่ชอบก็จะเอากีบโคบาละมา ตูม ตูม ตีทิ้งอย่างนี้ ตีทิ้งอย่างนี้ ตีทิ้งไปเลย คันไหนไม่ชอบก็ทิ้งแบบนี้ คันไหนไม่สวยก็ทิ้งไป คันไหนไม่ดีก็ตีแบบนี้ไปเลย เนี่ย ให้รถเละอย่างเงี้ยแหละ คันไหนผมไม่ชอบอ่ะ คันไหนชอบผมก็จะเก็บไว้ แต่นี้มันแค่ตัวอย่างจริงๆผมชอบคันนี้สวยดี โอ้โห ดูสภาพรถผมสิ มา เราจะรีวิวโร3กันต่อ ซึ่งหน้าตาของโร3เฮ้ย เรารีวิวหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ เรารีวิวหมดแล้ว ต่อไปก็ role 4ซึ่ง role 4เป็น game pass หมดเลย ก็เลยไม่ได้รีวิวนี่หรอกนะ นี่ก็ประมาณนี้สำหรับ role ทั้งหมดที่ผมได้ปลดล็อกทั้งหมดแล้วยกเว้นไอ game pass นะ โอ้ ตรงนี้มีภูเขาโอ้เอือโอ้โห อีเซนเลยดีกว่าอุ้ยจะได้คันใหม่แล้วนี่ เอางี้ ระหว่างนี้เราจะไปไล่ตีรถคนอื่นดีกว่า ไม่มีแต่ข้อเสียคือมันไม่มีคนไหนเปิด PVP เลยอะมีก็นิดเดียวอะ มีคันไหนบ้าง ใครก็ได้เปิด PVP ทีอยากเอา crowbar ที่ผมซื้อมาตั้งหลาย Robux เฮ้ย เฮ้ย คันนี้ คันนี้ เฮ้ย ตูมชนไปเลย ไหนดูซิได้ไหม ตูม ตูมไม่ได้ โอเค very emo อ๋อ คือต้องเป็น อ๋อ เข้าใจแล้ว extreme นี่คืออะไร extreme ก็คือคนที่เปิด PVP แล้วแบบใช้ไอ้ game pass อุ้ยยังไงคันนั้น คันนั้นเราสามารถใช้ crowbar ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปไล่ตีรถคันนี้ ผมว่าเราต้องหาเซิร์ฟที่มันเดือดกว่านี้ เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะ อยู่เซิร์ฟนี้ต่อนั่นแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวก็มีคนมา ไป่ะเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอน อุ้ยได้คันใหม่ด้วย โอ้โห ไหนดูซิว่าตอนนี้ อีกกี่นาที โอ้ผมอยากกดไม่ไหวแล้วเนี่ย อยากกดมาก ผมมีคนเชิญการแข่งขัน อุ้ยอีก8 นาที ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว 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 โอเค งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันกดได้แล้วแล้วกัน แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะมันแค่ไหน
10 minutes later.
โอเคนะทุกคน หลังจากที่ผมรอมาประมาณเกือบ10 นาที ตอนนี้ มันใกล้จะเสร็จแล้ว เราจะดูกันว่ากดระเบิดหนึ่งครั้งเราจะได้รถกี่คันนะ มา โอเค อีก ใกล้แล้วนี่ มา วิ่งนิดเดียวเองนิดเดียว อีก1 นาที มันไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำมันใกล้แล้วเนี่ย ผมลุ้นมากเลย ผมอยากรู้ว่าถ้ากดระเบิด มันจะทำอะไรได้บ้างหรือมันแค่กดเฉยๆแล้วต้องลุ้นเอง มา ไหนดูในแชทซิมีใครอยากได้ระเบิดบ้าง ไม่มี ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จะเต็ม 25,000แล้ว เต็มแล้ว กดได้แล้ว ไป กดกันเลย3 2 1โอ้โอ้โอเคอีเวนต์โอ้ย อีเวนต์นี่มาขัดจริง ๆ เนาะ โอเค เดี๋ยวเราอีเวนต์หมดกันเลยดีกว่า เพื่อให้มีประโยชน์ระหว่างนี้เราก็จะฟาร์มรอดีกว่า มา ลงไปเลย ตูม อุ๊ย อ๋อ นี่คือแบบรถลอยได้นานสุดเท่ากี่วิอะไรเงี้ยอุ้ยได้คันใหม่ด้วย คันนี้สวย คันนี้สวย มา spawn โอเค แล้วก็ที่ที่ผมชอบฟาร์มนะ จริงๆไอ้กรดอะฟาร์มดี ไอ้ที่ถูกขังในน้ำกรดอันนั้นอะค่อนข้างฟาร์มดีเลย ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ มีคนใช้อยู่ ตูมชนเขาเลย กด อ้าว อ้าว โอเค ไปแล้วจ้า มา เราไปดูสภาพรถกันว่ารถเราจะเป็นยังไง ดูกันว่าเราจะได้เงินเยอะไหม มาละจ้า ตู้มเรียบร้อย เอือ นี่คือใต้น้ำกรด หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้โห เละไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย เหลือแค่ล้อหลังคาอ่ะหายไปละหมด เหลือแค่ล้อ อ่ะ โอเค เนี่ยหมดละ หมดแล้ว มา เราจะกลับไปดู เราจะกลับไปห้องนั้นเลย เพราะอีเวนต์เหลือแค่3วิ ชึบ ชึบ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมไม่ชอบโอเค อีเวนต์หมดแล้ว ได้เวลากดระเบิด ไป ได้เวลาแกล้งคนในเซิร์ฟ ไม่ใช่ได้เวลากดระเบิด ได้เวลาแกล้งคนในเซิร์ฟ ปัง เรียบร้อย กดระเบิดแล้ว ไปแล้วจ้า นี่ไง TT has activated the energy core สังไวโล3โล3โล3โอเคโอเคโอเคโล3โล3โล3ไปแล้วจ้าเป็นไง ไปแล้ว โอ้โห อีก1,000กว่าเมตร มา เรามาดูกันว่า ที่นี้ก็แบบอยากได้เงินตอนไหนก็กดเอาเลย แต่ว่าต้องรอ cooldown ต้องรออีเวนต์จบอะไรเยอะแยะ เป็นไง โอ้โห ตอนนี้คนวุ่นวายมาก เป็นไง ฝีมือทั้งหมดเป็นของเรานั่นเอง ที่ทำให้เกาะนี้วุ่นวายทั้งเกาะนั่นก็เป็นเพราะฝีมือเรานั่นเอง ไปอีก40วิเอา ชนเลยตอนนี้ ชนเลยตอนนี้ ขึ้นไป ขึ้นไป กดเองต้องรอดเอง ไม่ใช่กดเองแล้วไม่รอด ไป ขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค อุ้ย เรามาชนอะไรตรงนี้ ชนอะไรตรงนี้ ชนอะไรตรงนี้ อย่าบอกเขารู้ผมเป็นคนกดระเบิด โอ้โห 20วิเอง 20วิเอง 20วิ มา ชึบ ขอพังรถหน่อยกูมันน่าตี นี่ ไหนๆก็ซื้อ game pass มาต้องให้คุ้มระหว่างนี้ ไป ขึ้น ขึ้นตรงนี้แหละ ไม่อยากขึ้นที่ขับแล้วเพราะว่ามันเต็มน่ะ เห็นไหม ตอนนี้เบคอนยึดเรียบร้อย yes สงสัยมีคนอยากได้ระเบิด อ๋อไม่ เขาขึ้นฮอทัน เขาก็เลยดีใจ ไปแล้วจ้า ฝีมือทั้งหมดเป็นของเรา ฝีมือ โอ้มีเรือตรงนั้นด้วย ถ้าเราไปตรงนั้นเราก็จะได้เงินเยอะกว่า ไปแล้วจ้า ฝีมือ นี่คือฝีมือของผมเอง นี่ แคปไว้ ให้ได้รู้ว่าผมเคย นี่คือครั้งแรกที่ผมได้กดระเบิดในแบบนี้ เป็นแบบครั้งแรก นี่ไง บูม นี่คือครั้งแรกเลยที่ ผมได้กดระเบิด ซึ่งตอนนี้ทั้งเซิร์ฟอะมีมากกว่า อุ้ยคนนี้ผมจำได้ EP 1ไง สไปเดอร์แมนคนนั้น เจอกันอีกแล้ว ซึ่งมีมากกว่าครึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่รอด ยังไง สไปเดอร์แมนผมจำได้ วันนั้นเราเจอกันนะ EP ที่แล้วเจอกันแล้วเรานั่งด้วยกันในเฮลิคอปเตอร์นะ และรู้สึกว่าในการ โอ้โห ในการกดระเบิดครั้งนี้ เราจะได้คันใหม่1คัน ซึ่งเป็นรถคันสีแดงคันนี้ ขอชนหน่อย ขอชนหน่อย ไม่ใช่ขอชน ขอตี อ๋อ ลืมไปรถเขาพังอยู่แล้ว ไหนดูซิมีรถคันไหน อันนี้คือสภาพรถที่นี่คือสภาพรถที่ทิ้งไว้ในระเบิด มา และนี่ก็คือครั้งแรกเลยนะ ที่ผมได้ระเบิดทั้งเซิร์ฟเนี่ย บอกเลยมันเป็นอะไรที่ลุ้นมาก นะ มันเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็มีมากกว่าครึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่รอด เป็นไง โอ้ได้รถคันใหม่ได้ ไหนไปดูซิหลังจากที่เรากดระเบิดห้องกดระเบิดมันจะเป็นยังไงผมอยากรู้ ผมว่ามันอาจจะโกโกวาก็ได้ มันอาจจะแบบชาร์จพลังใหม่ อะไรอย่างงี้ โอ้โห ใครระเบิดอะไรกัน มันอาจจะชาร์จพลังใหม่ในดูซิว่าหลังชาร์จพลังใหม่มันจะใช้เวลา โอ้20 นาทีก็ไม่ได้นานนะ โอ้โห700องศา เนี่ย ใครดูเป็นก็ดูเอาแล้วกันนะ และนี่คือคลิปทั้งหมดในวันนี้นะครับนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับคลิปหน้าผมอยากให้ผมไปกดระเบิดใส่ใครก็คอมเมนต์บอกได้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ บ๊ายบาย